คุณอาจจะยังไม่เชื่อว่านี่คือความจริง ที่ได้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้แล้ว ได้เกิดขึ้นกับมวลมนุษยชาติของเราแล้วในขณะนี้ แต่ผมอยากจะบอกว่านี่คือความจริงอันยิ่งใหญ่ และที่สำคัญการเดินทางไกลเพื่อค้นหาสัจธรรมชีวิตของผมตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา จากการเดินทางไปไกลสุดจนถึงเหนือสุดของโลกที่ไอซ์แลนด์ สัมผัสพลังอันยิ่งใหญ่ของแสงออโรราที่เราเรียกว่า Northern Light หรือแสงเหนือ รวมทั้งได้รับพลังอันยิ่งใหญ่จากมหาพีระมิดที่อียิปต์ ที่ The Great Pyramid ซึ่งเป็นแหล่งศูนย์รวมพลังงานของอดีตกาลเมื่อ ห้าพัน ถึง หมื่น ปีที่แล้ว รวมทั้งการเดินทางไกลไปสู่ ขุนเขาหิมาลัยที่เต็มไปด้วยพลังงานบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ยังไม่รวมถึงการค้นพบพลังอันยิ่งใหญ่ที่ผมได้มีเวลาไปถอดรหัสของพลัง อันศักดิ์สิทธิ์ที่สโตนเฮนจ์ที่อังกฤษ ผมพบว่านี่ทั้งหมดคือจุดเริ่มต้นของการค้นพบขุมพลังอันยิ่งใหญ่ที่เราอาจจะเรียกว่าความลับของจักรวาล ซึ่งมันเป็นการก้าวกระโดดอันยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับมนุษย์คนหนึ่งในโลกใบนี้ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงมนุษย์ทั้ง เจ็ดพัน ล้านไปตลอดกาล
การพัฒนายิ่งใหญ่คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพราะมนุษย์เป็นผู้สร้างโลกนะคะ สร้างโลกใบนี้ให้ทุกคนอยู่อย่างมีความสุข ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็เป็นสองพี่น้องตระกูลไลท์ได้ประดิษฐ์เครื่องบิน แล้วก็มีโทมัสเอดิสันก็ผลิตหลอดไฟฟ้า ซึ่งมนุษย์เรานะคะ เป็นสินทรัพย์ที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ เพราะฉะนั้นเราต้องต้องมีเทคนิคหรือวิธีการที่จะ เขาเรียกว่า ให้มนุษย์เหล่านี้มีความคิดเชิงบวกนะคะ ตัดความคิดเชิงลบออก แล้วดึงศักยภาพที่อันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ออกมา
แต่สิ่งสำคัญกว่านั้น มนุษย์กลับเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลที่สามารถค้นพบ ความรู้แจ้งและสามารถมองเห็นสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ของ ชีวิตของเรา ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้จากวิวัฒนาการของจิตเรานั่นเอง เราใช้เวลาเกือบ สองถึงสามพัน ปี ที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราจากคนล่าสัตว์ มากลายเป็นคนที่มีถิ่นฐานมั่นคง และมาเลี้ยงสัตว์ แต่วันนี้ Spiritual Jumping กำลังเปลี่ยนยุคไซเบอร์ไปสู่มนุษย์ที่เป็น อารยชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และวันนี้เราใช้เวลาเพียง สิบเอ็ด วินาที มันสามารถทำให้คนที่ท้อแท้ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ คนที่อ่อนล้า หรือแม้กระทั่งหมด ความหวังในชีวิต เติมเต็ม เชื้อเพลิงแห่งไฟ ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์ ได้อย่างฉับพลัน มันสามารถเติบโต งอกงาม และสามารถที่จะก้าวสู่กระบวนการแห่งความรู้แจ้ง ที่เรามักจะใช้คำว่า enlightenment คือการมองเห็นความจริงขั้นสูงสุดของการมีชีวิตอยู่ในดาวเคราะห์ดวงนี้ หรือเราจะเรียกอีกอันหนึ่งก็คือกระบวนการของการสั่นสะเทือนประจุด้านบวกอย่างสูงสุดของการทำงานที่เราเรียกว่าควอนตัมลีปก็คือการก้าวกระโดดของวงจรอิเล็กตรอน ที่ก้าวกระโดดข้ามวงจรเดิม และทำให้เกิดวงจรใหม่ทางควอนตัม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชีวิตของคุณทุกคนจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ลองดูสิครับว่าถ้าคุณคิดว่าวิวัฒนาการของเราตลอดหลายพันปีที่ผ่านมา คือวิวัฒนาการของคนที่กำลังค้นหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต จากการเป็นผู้ล่าเป็นผู้ที่ถูกล่า และจากการเป็นผู้ถูกล่า เป็นผู้ที่พลิกชะตาชีวิตของตัวเอง ด้วยการเปลี่ยนชีวิตของคุณเพียง สิบเอ็ด วินาที Spiritual Jumping คือคำตอบแห่งการพลิกโชคชะตาชีวิตของคุณให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเองไปตลอดกาล